สบายดีปะลุงเบิดสุขุทุกคนเนาะพบพ้อกับช่องน้องออนคือเก่าปะลุง
สบายดีป่าลุง ฝากกดติดตามช่องน้องออนเด้อป่าลุง
โดยขอบใจ นี่เฮาก็มาต่อปะลุง
ช่องใหม่ยังบ่
บุกสวนต่อ เฮามาบุก
ลุยต่อ
ทำความสะอาดสวนต่อปะลุง
แม่นตอนเช้านี่ยังบ่ทันเราสำเร็จเลย
แม่นมันแดดก็เลยพากันหยุดก่อน
เพราะว่าเช้ามันแดดนำ
มาสานต่อตอนแลงปะลุง
ผมแล้ว เครื่องปลูกของท่านนี่เขาออก
แม่น
แม่หมายที่สาม
เบิ่งเด้อไปซับกกจะนางแล้วซะ <laughs> น้ำบ่
น้ำปักได้ก่อน น้ำปักมือ ก็จอยเห็นแล้วเหรอ
จ้า
สมัครน้ำ
โดยสวัสดี
ให้พี่น้อยให้ลองลองคั่วใหม่หน่อย
แม่น
คนละคั่วจ้า
กำลังสิ ขุดละขั่ว
เออ เอาข้างนี้
ยังแบบไปจอดตั้งแต่
นี่พี่น้อย ข้อมัน
อืมมันสอดเขาแต่แต่กลาง
อืม
คอยดึงเด้อ มันพอแน่
มาเฮ็ดเวียกต่อปะลุงเอ้ย สานต่อเวียกมื้อเช้านี้ยังบ่แล้วเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดต่อ สะจอยกำลังม้าง
มาพี่น้อยเรือมัน อัสลา
ม้างเครือ เฮาสิขุดรั้วแล้วก็
เออ
พังแล้วก็เฮ็ดรั้วอ้อมสวนปะลุง มาเบิ่งบ่าวต้า กวาดขี้เหงื่อ
เอาแบบเป็นแป้นนะตรงนี้นะเปิดเจ้า
จวดจ้าดว่าซะ
ออกน้ำกันเลยกันบ้านล้างลูกออกคืนเลยได้
บ่หนักโพดบ่ อือฮึ
นักเจออยู่
ก็ไผ่ก็แป้นเลยแบบหาหน่อไม้สบายเลยเนาะ
แล้วก็ปล่อยปล่อย
แบบบ่ยากหมุนเลย
แม่นหาหน่อไม้ก็สิสบายขึ้น
เพราะว่ามันแป้นออกแล้วทางออก
ไปสักลงแค่นี้
ฮะ
ไปสักนี่
ทำอะไรเลย
เมื่อไรไปสักไปสักลงแค่นี้
ร้านไหนเลยครับผม
อืมเดี๋ยวไปสักใกล้ก็ตามทาง
ย่านท่อบ่
มันมีชายแค่นี้แหละประมาณว่า มันมีอันโตเดี๋ยวมันจะสักโตสาย
อ๋อ
นั่นแหละแถวมังเหยียบนั่นแหละ
ได้ได้โอเค นี่แต่สิกวาดออก
กวดแป้นไปเลยเนาะ
เนื้อปะ ไม่ถึงนี่
บ่ตะงานลอย
โอ้ บ่เฮิงกะทำเม็ดเราไปเลยไหมแม่น
ใกล้สิแล้วเลยแหละ
แม่นผักปัญญังหวาน มันป่าฮดหน้าสิออก ออกบ่บ้าง โอ้ นี่ พอ หักแล้วคนนั้น นี่ เออ
บ่ตะเฮ็ดแป้นไปเลยเนาะ
แม่น ไปไปเลยไปเลยไหม นี่ แล้ว
แม่นมื้อเช้านี้มันแดดก็เลยพากันหยุด ก็เลยมาสานต่อยามแลงเนาะ พอดีแดดบด
แม่น ป้าร้านเลยเออกอกร้านนี่ก็มีเนาะลืมไป
สวัสดีหนุ่มๆ <laughs> นี่ขุดละขัวเนาะ พังละขัวไปลง
มีแต่หางมันยุ่งเลย กดนะมาลงมาดู
ต้นต้นต้นนี้
ต้นมันยุ่ง
พังหัวเนาะไปลงเฮ็ดหัวอ้อมสวนไว้
ไปดีพี่น้อง
โดยเคย
ลงเยอะ
ลุงเคยละไปลง
นี่เป็นต้นมันยุ่งเลยนี่แหละ มาคุยตรงนี้
ว่า
เต็มเรียบเลย
แป้นแหละปะลุงตอนนี้ก็
กล้องผ่านบางแม่นก็โอ้ยโอ้โหไปใช่
<laughs> บ่แม่นกับน้องมิดหายบ่ พังละคู่อ่ะ <laughs> แม่น <laughs> บ่แม่นกับบ่มิดสายพังว่าซั่น <laughs> พังละคู่อะหรอปะลุง
แม่นั่นละคุณ
แต่จ้า
จากที่เคยหกก็ตอนนี้ แป้นเอิดเติด
แม่น
<laughs> บ่ตางานลอยจัดให้
งานร้อยงานร้อย
<laughs>
รวดอย่างเดียว
อยู่ผู้บอกนอกขึ้นนะ หรือจะอยู่นะฮะ
ผู้ออกนอก
เลย
ระวังเด้อมันมีท่อเด้อ
คุณมายืนทำอะไรที่นี่มายืนให้กำลังใจใช่ไหม
<laughs> มายืนให้กำลังใจบ่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นะครับผม มาทำลาย บุญยังทำลาย
นักทำลาย เป็นเอิดเติดไปเลย
ไปเลยเด้อ
ไปเลย
ยังมาแล้วฉันได้เฮ้ย
สองหนุ่มโปป้าบ่ตะอะไร เหลือแต่บ่ตะบัดนี้
มาจากนี้จัดการผู้เดียว ไม่เป็นไร
สำนี่
ยังไหวอยู่
บ่ตะงานลอยอยู่แล้ว
หักแล้ววันนี้
นักนี่ห่าง โอ้ยตัดบ่ได้ ต้นกระโดน
มาเบิ่งเสาจ่อยปะลุง
ลองตัดดอกเอาไว้กินใบมัน
พังละคู่อะ
อืมบ่ตัด
บ่อึดแล้วอยู่ไกลๆ
กับบ่มี
พูดใหม่หรือพูดแต่นั่นเองพูดแบบนี้
พูดว่าเดี๋ยวเราจะพูดมีความเดี๋ยวจะให้เราตั้งใจอยู่แล้ว เทียมตัวหนึงบ่ได้ป่วย
อืม ป้าว่า
นี่คือต้นมา
มาฮอดนี้ก็ส่งมาพาควรแล้วเนาะป้าลุงเฮาสิได้ลาคลิปแล้วเฮาสิไปฟังลักหัวซอยซะจอยป้าลุง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องออนเด้อป้าลุงเปิดช่องใหม่เนาะ สบายดี